เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย ใจหยุดใจลงเอ่ยที่เธอคนเดียวจนตาย
กรีดหน่อยนี่ อ่าก็เราก็มีกีตาร์
ร้องเลยไหมครับเสียเวลา
คนห้าคนนะครับ
ใจเย็น
ฟัง
เจมส์ จิรายุใจเย็น
อ่ะโอเคอ่ะอันนี้เอาเลยอันนี้เลยอันนี้เลย
สา
ดีหรือเปล่าผิดคอร์ดป่ะ
แม่ของอัน เดี๋ยวเดี๋ยวร้อง จะแต่ง
จะเติมถ้อยคำ สักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบาย เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ จะเกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากไป ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอจึงทิ้งฉันไป
ฉันทำไม่ทำผิดร้องไม่ดิ
เจอเจอ
เพลงเก่งนะครับเพลงเก่ง
เจอเจอ
คือถ้าเห็นในกองหลังๆร้องทุกเพลงร้องทุกงานครับ ร้องมาละร้องมาละ
อ่าเริ่มใหม่
เริ่มใหม่
มากมายเท่าไรเธอเองก็
รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน
มากอย่าง ฉันกำลัง ช่วยร้องป่ะทำไมร้องกันนะ
อ่าโอเคนะครับพวกเราก็โล่งแล้ว
โอ้ เอาละค่ะ หลังจากที่ดำน้ำกันเสร็จแล้วเอ้ย ร้องเพลงเมื่อกี้คือร้องเพลงเหรอ
ไม่
ขนลุกเลย
อ๋อ เอาถังออกซิเจนไหมดำกันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ แหมต้องบอกว่านี่ก็มีเวลาซ้อมน้อยเนาะ
โอ้ยเรียกว่าไม่ได้ซ้อมไปดีกว่า
เอองานเยอะจริง ๆ วันนี้อุตส่าห์สละเวลาที่แบบตารางงานแต่ละคนนี่แน่นมาก แล้วก็หาเวลาที่ตรงกันได้ยากมากๆเลย โดยไม่คิดไม่ฝันสองพี่ชายก็มาร่วมด้วยนะคะ เมื่อกี้เมาส์ค้างกันอยู่เลย
จะมาเรื่องอะไรต่อครับ
เออ เมื่อกี้จะเมาเรื่องอะไรกันอยู่นะที่ตีตีๆกันอยู่เนี่ย
คือ
ยังไง
คนไหนนะพี่เกสใช่ไหม
ว้า
พี่บอมไปแล้วพี่บอมไปแล้ว
รอดแล้ว
ครับพี่บอม
กินยาแก้ปวดนะ
ฮะ
ไม่เป็นไร
พี่เกสครับผมเวลาพี่เกสในละครครับเวลาเขาถ่ายละครเขาจะเป็นยังไงนะครับเจมส์จิ
พี่เกสครับ ผม ผมเป็นคนพูดตลอดเลย
ใช่ครับผมแล้ว
พูดมาก
ก็เจมส์จิเป็นคนความจำดีไง
แล้วเขาชอบทำหน้ายังไงนะครับ
คือจริงๆแล้วครับตอนที่พี่เกสเขาเล่นละครใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
เขาจะชอบเหมือนกับ เคยเคยเห็นลักษณะการสไตล์ของพี่เกสใช่ไหม
นี่พี่ไม่พูดเลยนะเนี่ย
ลองทำทำหน้าทำหน้าก่อนทำหน้าก่อน
ทำหน้า
ฮ่ายิ้ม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 ให้เขาด้วย แล้วแล้วถ้าจะไปดูแบบเบื้องหลังนิดๆนะครับเวลาเขาเล่นละครเนี่ยเขาจะมีเด้ง
ครับ ครับ ฮะ
เด้งอย่างเงี้ยครับ
เรียกรวบรวมพลัง
นะฮะกำมือกำมือ
รวบรวมพลัง รวบรวมพลัง
ใช่ครับ ทำหน้าทำหน้าทำหน้า
ไอ้นี่ใส่โจ๊กใส่ไข่ใส่ขิงซะ
อ่า ไม่ไม่นี่เรื่องจริงอ่าต่อมานี่นิดหน่อยนิดหน่อยเจมาครับ
อ่าโอเคอ่าต่อมาอันนี้ไหนหน่อยป่ะเจมาเจมา
ถ้าเห็นใน character ในในทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งหมดในห้าเรื่องนะครับเวลาเห็นเจมาออกมาพูดเนี่ยต้องมีอย่างนี้แน่นอน ผมว่าแล้วใช่ไหมใช่ไหม ผมว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยนี่
เออจริงจริง
น้ำจิ้มแจ่ว
อร่อยมาก
เจมาอร่อยจริงๆเลย
อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
นึกถึงสวิตเลย
เออเออนิ้วอย่างงี้อ่า
อ่า
เตรียม
เป็นเป็นสไตล์ของเขาเป็นสไตล์ของเขา
มากเลยเนี่ย
พี่โป๊ปพี่โป๊ปพี่โป๊ป
พี่โป๊พี่โป๊พี่โป๊จะเป็นอย่างงี้พี่โป๊เป็นอย่างงี้ คือ พี่รู้สึกว่ามัน
ไม่ได้ไม่ได้พี่เกียรผิด
ทำหน้าไม่ทำหน้าเศร้าด้วยทำคือ ใช่ใหญ่
คือคือทุกซีนปุ๊บต้องเดี๋ยวก่อน
คิ้วคิ้วหาย หลบหลบ
ที่
หม่อมหม่อมหม่อมยากครับ
ผมจะ ผมรู้สึกว่า
เขาแล้วก็จะพูดช้าๆ
แต่ว่านี่นี่เจ้าพ่อดราม่าเหมือนกันนะ
ครับผม เออเจ๋งจริงเจ๋งจริง
ใช่คือทุกซีน
ทุกซีนี่น้ำตา
เจ๋งจริง
ขึ้นมาปุ๊บ
แบบโอ้โหแบบ
เจ๋งจริง
ใช่เอาคิ้วขึ้นมาก่อนเลย
แล้วไปตลอด
หม่อมยาก คือผมว่า มันเป็นเรื่องของอ่า
เออ อ่าเดี๋ยวตาแกตาแกนี่ครับจิรายุนะครับ
เออเออเจมส์จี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนๆก็เผาทุกคนไปแล้ว
เจมส์จีให้เมาส์ให้เมาส์ทุกคนเลย
เดี๋ยวคือเจมส์จิรายุเนี่ยเขาจะเข้าฉากกับผมเยอะสุด แล้วก็จะไปในทุกๆเรื่อง
ครับ
อย่างเรื่องของรัชชานนท์ก็ไปด้วยกันและทุกครั้งที่ผมเล่นนะครับแล้วสุดท้ายจะต้องเหมือนแบบว่า
ครับ
เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรแล้วก็หันไปมองหน้าน้องชายเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยพี่ทำแบบนี้ถูกไหมน้องหรือว่าต้องมองหน้ากันเป็นการปรึกษาทุกครั้งที่ผมมองไม่ว่าจะเป็นเศร้าดีใจเสียใจเจมส์จีทำแบบนี้
อืมใช่ ฉันไม่รู้อารมณ์คือฉันไม่รู้เลยอ่ะ
ผมผมมองแบบโอเคนะไอ้เจมแบบ บางทีบางทีก็แบบ
ไม่ช่วยอะไรเลย
นี่นะเจมใช่ไหมเจมเจมฮะ
มีอีกไหมพี่โป๊ปเมาส์เขามั่งเขาเมาส์ว่าเยอะเลย
นึกถึงฉากนั้นน่ะฉาก
โอ้โห
เออฉากนั้นเลยฉากเดียวกับพี่โป๊ปอ่ะ
ลิ้นรัวลิ้นรัว
แต่ว่าเป็น dialogue ของเจมส์
เอาในเรื่องของไอ้เรื่องของพี่ก่อนดีกว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้ที่ธราธรตอนสุดท้ายถ้าจำได้ตอนที่ผมกำลังถือปืนอยู่อย่างนี้แล้วก็มีน้องๆสี่คนเดินถือปืนเข้ามา
อยู่อย่างนี้เลย
ตอนถ่ายเจมส์จีพูดว่านะผมว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญหรอกครับผมเรื่องนี้
ไม่ใช่
ผมว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญเท่านี้หรอกครับหรือ
ไม่นักแสดงคนอื่นเวลาพูดรัวแต่ต้องคัดตัวเองแล้ว
เวลาพูดรัวเขาก็จะ
เออ
ขอโทษครับผมขอโทษคือแบบ
รู้ เออเขาจะรู้แล้วขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอใหม่เจมส์จีเดินมาแบบ
เอาใหม่ของใหม่ของใหม่ของใหม่ พูดเลย
ผมว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญ
แล้วไม่ยอมคัด
ไม่คัดตัวเอง
ไม่อยากคัดด้วยต่อ
เล่นต่อ
ไม่คัด
เลย
เล่นต่อหน้าด้านมาก
เออ ไม่คัดตัวเองไม่ไม่ถือว่าเป็นคนหน้าด้านมาก
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ผม
หน้าด้านมาก
จริงๆคนหนึ่ง
โอ้ยอมยอม
จริง
ขอแก้ตัวก่อนไหมล่ะแก้ตัวก่อนได้ไหมล่ะ
เลยอันเนี้ย
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
มันมันมันเป็นฉากที่บอกว่า
มีรอบแก้ตัว
เราเราจะบอกว่าอ่าน้องน้องมะปรางเขาปลอดภัยแล้ว
เออ
ลงมา พี่เจครับมันเรื่องน้ำปลา
ไปไม่รู้แบบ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 
มันรัวมันรัวมันรัวตื่นเต้นตื่นเต้น
ตั้งแต่ถ่ายด้วยกันมีมีอย่างนี้ประมาณสามสี่รอบเหมือนกันนะที่พูดรัวๆ
เยอะ
หลาย
เกิน
มีมีมา
หลาย
เกิน
เอาเกินเหรอโอ
เยอะครับเวลาเขามาโรนพีเขามีเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าทีมงานจะมาเล่าให้ฟังทีหลังอะไรอย่างเงี้ยถึง
้ ใช่ป่ะ
แต่ผมว่าที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือรัชชานนท์
ความน่ารักของเขา
เออ
เออ
โอ้แรกๆนะ
รัวทุกซีนเลย
ใช่ ถูกครับอ่ะ
รัวเลยเนี่ย
อืม
สนุกสนาน
ครับ
เป็นเบื้องหลังสนุกสนุก
มีอะไรนะ
ใช่ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยิน
โอ้ย เออแล้วในห้าคนนี้ใครกินเก่งที่สุด
โหพอๆกันนะ
เออเออเออ
เฮ้ยไม่หลังๆอันดับผมตกนะ
พอ
อันดับตก
เหรอ
ใครใครอันดับหนึ่งจัดอันดับหน่อยจัด
จริง
ใช่เหรอ
อันดับหน่อย
เอาว่ากิน
นี่ครับผมว่านี่เลยเพราะว่าเวลาเข้าฉากหรือเวลาอะไรเนี่ยคนนี้จะเป็นคนกินตลอดแล้วแล้วแล้วจะ
โอ้โหสัตว์ไป
ใครคน
อ่า
นี่คือใคร
นี้
ไอเจมมา
เจมมาครับ
เจมมาครับ
เจมมา
แล้ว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 จะไม่เคยคอนเลย
ไม่รู้จะกินมาจากไหนไม่รู้หิวมาจากไหน
เออคือไม่รู้หิวจากไหนคือแบบเดี๋ยวซื้อกินก็ได้เดี๋ยวซื้อกินที่บ้านก็ได้อะไรเงี้ยคือของเข้าฉากก็กินกินกินอ้าวหมดแล้วบอกของของเข้าฉาก
เออจริง
เออของเขาชา
มัน
ป๊อปต้องไปเอามาใหม่
มันต้องคอนติเนียอะไรเงี้ย
ใช่ใช่นี่เป็นคนชอบกินของพ็อปใช่ผมเคยได้ยินมาว่าเขาชอบกินของพ็อปเวลามีพวกแบบ
ป๊อปต้องไปซื้อมาใหม่ ขนมจีบ
เออขนมจีบมีอะไรอย่างเงี้ยอ้าวหมดหมดนี่เจมาครับ
ซาลาเปาอะไรเงี้ย
ครับผม
พ็อป
ปล่อยเอง
แล้วมีของชอบอะไรในกองถ่ายกันปะคะ
ของชอบอะครับ
อืม
ไข่เจียวครับ
โอ
อ่า
อ่าไข่เจียวมัน
้ยอมยอม
พี่โป๊ปพี่โป๊ปไม่ค่อย
เป็นอาหารแบบว่า
อันนี้ใช่เลย
ได้ยินเสียงเลย
standard อยู่แล้ว
ไม่ไม่มี
อ้าวไม่ไม่มีด้วย
เฮ้ยทำไมไม้ไปไหนอะ
ไม่มีใบซ่อม
พูดพูดใหม่นี้พูดใหม่นี้
โอเคโอเค
ก็คือเวลาผม
โอ้ใกล้ไปพี่ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
ใช่ป่ะ
เป็นไมค์พลีชีพมากอืม
ไหนอะฝั่งนี้อะ
ได้แป๊บนึง
ย้ายมาฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งนี้
โอ้ยอย่า
ใครเอาปืนกลมาเนี่ยฮะ
โถ
ใกล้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 
รัวมาก
รัว
ติดระหว่างใจ
ใกล้ใกล้ใกล้
มาก
เราสองคน
โอ้โห
น่ารักมากสนุกสนานเนาะเบื้องหลังก็ดูสนุกสนานดีเนาะเขาเรียกว่าเป็นเป็นห้าลิงอ่ะ
ครับถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่อยู่ด้วย
ครับ
อืม
กันห้าคนนะครับ
นะฮะ
อย่างตอนนี้
จะจะอย่างนี้คือว่าบางครั้งเวลาเราแบบถ่ายละครอย่างเงี้ยต้องไปเรื่องของใครของมันใช่ไหมฮะ
ครับ
พอมีห้าคนมารวมอย่างเงี้ย สมมุติว่ามาถ่ายเรื่องผมเงี้ยผมก็ต้องตั้งใจเล่นในตัวละครของเราให้ดีที่สุดเพราะมันคือเรื่องของเรา
อืม
เออ
อืม
แต่มันก็มีน้องๆที่มันไม่ให้ความร่วมมือ
เออ
มันก็คุย
ใช้ใช้ประมาณใช้ประมาณอืม
มันก็คุยกัน มันก็คุยกันอะไรอย่างงี้เราก็ต้องแบบสงบสติอารมณ์ให้อยู่แต่
อืม
แต่ผม
สุดท้ายมันก็ไม่ได้
ผมค้าฉากนั้นมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ
จากไหน
ที่อ่า พี่โป๊ปอ่ะของเรื่องผมมาที่พี่โป๊ปเขาดราม่าเอ้ยเรื่องพี่โป๊ปใช่ไหมอ๋อเรื่องเรื่องของพี่โป๊ปเรื่องของพี่โป๊ปที่เขาด่าดราม่าว่าว่าแบบว่า
ใช่ใช่
ว่าดาวว่าดาว
วาดวาดดาวทิ้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ไปนั่งไปนั่งกันอ่ะมานั่งกันแล้วที่เปิดหนังสือกันอย่างเงี้ยครับปิด
ว่าดาว
ใครแบบเมียกันอ่ะใช่ไหม
เอออ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อเล่นกันนะนะ
ไม่ก็คือว่าเราเราคือเขาจับเกสไง
อ่าใช่
คือต้องต้องเล่นที่เกสแล้วเราต้องเล่นให้
อ๋อที่
ได้
ไม่ไม่ได้จับภาพเราแล้วไง
อ๋อพี่ป๊อปต้องให้คิวหันมาให้ด้วย
แล้วให้คิวหันแล้วคือแบบว่าคือในในเรื่องคือแบบเราก็แค่แบบ หันอย่างนี้หันอย่างนี้ธรรมดา
ไม่ใช่ผมว่าเรื่องของเรื่องอ่ะก็คือตอนนั้นพี่คิงเขาเปิดเปิดจุดให้เราก่อนบอ
กด
อ่า
กว่าเล่น comedy ได้ที่แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยแบบพอเราก็หันมองแล้วก็แบบ
อะไร
อ่า
ปิดหนังสือหนีอะไรเงี้ยเขาเปิดจุดให้เรา
อ่า
comedy ได้
อ่าฮะ
ครับ
เราก็เลยเล่น comedy กันซะ
อ่าก็คือพูดง่ายๆครับว่าไม่ช่วยเหลือกันนั่นเอง
อืม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
คือทีใครทีมันจับหน้าใครปุ๊บหัวเราะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากล้องอะมันจับทางผมอยู่แล้วน้องๆสี่คนเขาต้องเล่นอยู่ตรงนู้น
ก็ทำนี้
ทำไงทำไง
ซึ่งถ้าเกิดเป็นนักแสดงที่มีสปิริตเขาก็จะเล่นจริงให้เราจะได้แบบ
อ่าครับครับครับ
น้องๆทุกคนแบบว่าเฮ้ยเศร้าอะไรเช่นนี้อะไรอย่างนี้ผมผม
อ่ะมามา
อ่ะก็เล่น
ก็เล่นเล่นไปแล้ว
อ่ะสมมติ
อ่ะดราม่าดราม่าอยู่ดราม่าอยู่
ผมก็กำลังจะหันไปมองว่าเออเป็นไงบ้าง เนี่ยครับ เข้าใจไหมฮะ บ่อยฮะ
ประมาณนี้
นี่
จริงๆครับพี่เจน ต้องหาจังหวะเอาคืนอะไรอย่างนี้
นี่ นี่แหละครับเลยต้องขอแสดงความยินดีให้กับคุณบอมด้วยครับนี่เพิ่งได้ได้รับรางวัลมาใช่ไหมครับ
ครับ เออ นี่
เป็นไง เป็นไงครับรางวัล
ก็ ดีใจจริงๆก็ต้องบอกว่าเครดิตทุกคนฮะเครดิตของ พี่ๆที่ช่องเครดิตพี่ออฟพี่แดงเครดิตของทุกคนนะโดยเฉพาะพี่น้องห้าคนครับ
ครับครับ ครับครับ ครับครับครับ
คือไม่แปลกที่เขาได้ครับเพราะเขาเป็นคนน่ารักมากครับพี่บอมจริงๆครับ
ใช่
เจนเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าว
ไม่ว่าเขาไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวยังไม่จบครับไม่ว่าเขาจะทำในโหมดไหนก็ตามนะครับเขาจะยิ้มตลอดเวลาเลยครับ
โอเคโอเค
อืม
ใช่ครับมีฉากหนึ่งที่ผม
ตัดต่อย
เศร้าคือเป็นฉากที่ผมเราเศร้ามากในโรนพีแล้วเราก็เหมือนคนนี้ก็ให้กำลังใจเราคนนี้ก็ให้กำลังใจจะร้องไห้อยู่แล้วผ่านไปหาคนนี้ครับผม
ยิ้ม
ดีใจเขาดีใจ
ผมต้องผมต้องหันมา หลบกล้องแล้วไม่ได้เกี่ยวหัวเราะครับผมน่ารักมากๆครับผมพี่บอมสุดยอดครับ
อื ม
อืมอา
ยอด
congratulations ครับ
ตีอาตีอาตี
ครับ
อ่ะ พูดคุยกันถึงเบื้องหลังมาพอสนุกสนานแล้วเนอะเข้าคำถามต่อไปดีกว่า
มันก็จะมีคำถามอะไรเรา
ขอ
อ่าเอาเอา
ดีเลยนะครับ
เฉลย
คำถามดีกว่าอย่าให้เราเมาส์กันเองเลย
จริง
เดี๋ยวจะยาว
เอาคำถามเลย
จริงครับ
เฉลยก่อนเฉลยจากคำถามเมื่อกี้ก่อนนะคะวุฒิ
เอ็ม วี ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
คุณว่ามีกี่รูปครับ
ผมว่าเจ็ด
เจ็ดใช่ไหมครับ
ตอบกันมาหรือยัง
ผมว่าสิบห้าป่ะครับ
เยอะไป
สิบห้าเยอะไปไหม
สิบห้าเลยเหรอครับ
ไม่เห็น เอ็มวีเลยเอ็มวีอะไรนะ
ผมผมว่าช้อยเมื่อกี้ไอ้
อ่ะ
เยอะไปไหม เขามี
ห้ารูปครับห้ารูป
อ่ามีมีห้ารูปมีห้ารูป
อ่า
มีคนย้อนดูแล้วอันนี้คำตอบหลังๆถูกแล้ว
รูป เอาเป็นว่าเฉลยเลยดีกว่าไหมครับ
เจมส์จิ